ดีขึ้นสัก 60-70% ก็โอเคแล้วครับพอใจแล้วครับ วันนี้มาทำ Pico Bright ครับ เรื่องรอยสิวเป็นส่วนใหญ่ครับ ประมาณพันปลายๆครับพันเกือบ 2,000 เพราะว่าผมหาข้อมูลมาแล้วที่คริสตัลคลินิกก็เป็นเครื่องแท้ครับผมก็เลยสนใจที่จะทำที่นี่ครับ จี๊ดๆครับแบบเหมือนมดกัด <laughs> ให้6แล้วกันครับ ไม่เจ็บขนาดไม่แปะยาชายังไม่ค่อยเจ็บเลยครับ คาดหวังก็อยากให้หน้าเรียบขึ้นเนียนขึ้นครับรอยจางลงรอยสิวครับ ดีขึ้นสัก 60-70% ก็โอเคแล้วครับพอใจแล้วครับ คิดว่าเป็นนวัตกรรมที่ดี เพราะว่าช่วยในเรื่องรอยดำได้ดี มันทำความสะอาดบ่อยๆครับล้างหน้าให้สะอาดครับ ถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็มาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกได้ครับ